ไปคก่อนได้ด้วยไปหา่หาม่ไปหาเขาเรับใ้็าหหาญิบะุษตะเดไับไปว่าเปนว่าอาจารย์ขตั้งวาตุสมนผู้านกได้หาหลมเขาผักขวดนี่เขาไปในเนื้อจีโมก็วกขวญนี่เขาไปในทีง ใครทั้งเจ,าจา้าภาพเจ้าศรัทธานีมื่อทุกท่านทุกคนก่อค้าได้เถอะ นำจุดเด่นนำจุดเนนำจุดเด่นนำจุดเด่นภูตะลาตะละตะลาะมาตะบุตะตะลาวาตะลาตะะะวะะตมาุสทวิสิาุุกาุขัร่บรันเวราเจ้าังไร่ฉัิในสวรรค์ันปา ปับตังขออัญเชิญเทวราเจ้าทั้งหลอันสถิตอยู่ในมีมานถึงนอดเขากขตในอาการและกดอนก็ดีกับตังขออัญเชิญเทวราเจ้าทางหลอันสถิตทักษาอยู่ในหัวอยู่ในไหนาหัวชวนเาือนซนลังนีเป็นเขาข้าก็เชิญเทวราทุกราศีอันสถิตอยู่ในกิรีและปากวงถุกพรมห้ยเลเหาเขาถุกแถวเตาเทือนทำ ทุก้าน a าแลเหี่ยวหินทุกภูดินแล่ทางลุ่มทุกภมไม้แลจวงผาพอจะเสิญเอ,อาเท้าจัตุโลก,กบาลทั้งสี่สังราอาชีพพายจันทบาลังคารพระพุทธพระหัตพระชุกพระเต่าทังเจงเด็ดจงเสด็จเรียนลงมาพาชสุมเมหุลารับสังเทวดาเจ้าตนองอาจผููดูเมืองสวรรค์ข้าจะเสิญเอาอพาวิ่งกันจังทิศ ตรงสเสด็จลงมาช่วยผูคาผูคาจะมาทําการมุงคุลทําลาบาซีสิขวดให้เจ้าภาพมื้อนี้วันนี้ผูคาขออาลาธานาพามุนีผู้ทรงไต่ที่เศดท่านผูมีอิทธิเดชที่พิเศษกว่าเพิ่นทางหลายขอให้ลุงมาอวยพรช่วยผูคางดทุกท่านทุกตุนมกค้าได้เลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ

और ये काम ले

เออเห็นเห็นเห็นยิ้มเด้อ็ดเวะเไปไปเด้อไปนั่งข้างไออันนีออเอางาเอออดเด้อหนึอง điểm chậm, về mặt văn hóa, nặng, nặng lắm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 , ข้างน้นมันกเป็นบสุดบบ้านเ้อันนี้อันี้อนี้ออกไปเอาแล้วบานอันนี้จงไว้วัดเอาบ้านเขา

เนี่ยกองบุญไมวัดครับผ่ารุ่นผ่ารุา่นผ่ารุ่นรุ่นตอนไหนวะเนี่ยกองบุญไมวัด เพิ่นสิฮอ้อมบดไมว่แงอ้มอมบดสามรอบครับรบุกมืหอนะ <laughs> คันกับเจ็ดกล่องเจ็ดคันบุกมือแน่นะติงบกมือหน่อยเมืองตกโอ้โหต้องไปโอ้เดี๋ยวก็เจือเจือเดี๋ยวก็จะงอมาอีกรอบเนาะ

ขั้นไหนวะขั้นนี่บ่ตกนะขั้นบ่ไปอีกรอบแล้วสามแล้วครบสามแล้วสามรอบแล้วแปลวาของบุญขึ้นครับนี่ ôi <laughs> cái lại chút cho hả mình cái lại chọn cho á nữa lại chút nha <laughs> nồi đi nhím nồi, xài hóa ôi <laughs>

เลยเนาะรับกานรับการโอ้ก็เท่ไรเนี่นนยม,มันจะเอาไฟออกจากแขนไปใช้อะไรเนี่ยอ,ออกให้แน่ให้นุ่มต้านุ่มตาจะตัดออกให้เนี่ยตัดได้ออกให้แน่ตัดได้ออกให้เน่หนุ่มตาออกให้เอออย่าก็ออกขันแขนมันขัน เราไปดึงรังยด้ัเร่ยมาเอามาเอามามากร่ยครบแลเพื่อจัดเสือัเองรจัเอีจรจัดเครครัเครครับโอ้มาปากุงมเอาุงขึ้นโอุ้งันนบ อันนั้นปักมูไปไหมไัูขึ้นุด

ไปไปลูกน้ำยาด้วน,น้ำยา,าด้ายด้าลูกไพ่อเด้จะ่งน้ำมาน้ำยากะ็ะถือมาต้นหอมก็กินมาแล้ว อ่าวักใส่โอเคเพ่เต็มเต็มบาทีนมอล้มาไม้้้วางนวางลงเรอเ่้างเลยตัหไปยังไหนตัรำนั่งตามมาจับพวงมาลูกนะรับต้้งรจับพวงกระพาะจับตาวพุงกระซ้ายพ่อเร็วๆไปเร็ว

เน้นน้ำไปเลยอ้อมน้ำาให้ลูกเต้าเลียลูกเฮ้นยากนะอบอกอเออตัวใหญ่ตุนไะ อะกดินแล้ว้นงขันดอกคงะย่มุนเลยเนมุนเลยน มึงเลขกันลุงโต้ยงนะลุลอตเตอรี่อานถูกเลยซื้อสองใบถึรถ